เนี่ย สรุปจะจ่ายป้าไหมมื้อนี้เนี่ยหกสิบบาทเนี่ย
ยังไม่ทันอิ่มเลยนะเนี่ยมาทวงกันแล้วเหรอป้า
ติดใจอะไรนักหนาส้มตำเอกไพลินเนี่ย
ชอบแม่ค้าฮะปากจัดดิผมชอบ
มาที่ไรไม่เคยจ่ายสักรอบสรุปเบี้ยวป้าใช่ไหมเนี่ยไม่จ่าย
ไม่ได้เบี้ยวเดี๋ยวกลับไปที่บ้านจะไปเอาเงินเนี่ยมาจ่ายให้กับป้าเองครับ
โอเคเดี๋ยวเห็นดีกันแน่วันนี้สามเคลียร์
ใครอะป้า ครับ หกสิบบาทเองครับพี่ เงินไม่ได้เยอะเลยพี่เดี๋ยวผมจ่ายพี่ให้ผมกราบเท้าพี่ก็ได้ผมจ่ายพี่ผมจ่ายจริงๆอย่ามาตีหัวผมเลยพี่โอ้โห
ไอ้สามจ้างมาทวงนี่เนี่ยไม่ได้จ้างมาตีลังกาหกสิบบาทเนี่ยเอาซะขนาดนี้เลยเหรอเองเนี่ย
ร้านนี้ไม่มีคนปกติสักคนเลยอะ